กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับทิดแดงคนไข้พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์หลายรูปภาพพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ได้ แต่ว่าทิดแดงรวบรวมแล้วนี่สิมีเลขเขาอยู่ประมาณ7ใบ จาก7สำนัก7อาจารย์นะครับพี่น้อง ในคลิปนี้เด้อ อาจารย์แอดปีชาหนึ่งงวดที่ผ่านมา3ตัวเพิ่นแตกนะครับแล้วก็2ตัวนี้04ตรงๆนะครับแนวทางของบูรพาไม่แพ้นี่ก็ป้าติโท เด่นเพิ่นมาเบิดนะครับพี่น้องครับมาเบิดทั้ง3ตัวเนาะ แนวทางของพ่อใหญ่เซียนรุ่นนะครับแนวทางของสาลิกาดง นะครับแนวทางของคนวงในเนี่ยก็เข้าคือกันนะครับ แอดวีคณิตคิดรวยนี่ก็เท่าที่ทิดแดงรวบรวมได้นี่2งวดติดแล้วนะครับ ตรงๆเด้อนะครับ31เนาะงวดที่ผ่านมาก็ได้ แล้วก็อีกหลายสำนักหลายแนวทาง ข้อมูลต่อไปนี้ที่ทิดแดงเอาสู่เบิงเนี่ยเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับพี่น้องครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องผม พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางเด่นของอาจารย์บูรพาไม่แพ้นะครับงวดที่ผ่านมาก็3 4 5นี่มาเบิดนะครับ31เนาะเลขข้างล่างนะครับข้างบนนี่ก็504นี่ก็มาเบิด งวดนี้นะครับ6 7 8เด้อพี่น้องเด้อเด่นน้ำกันทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะครับบูรพาไม่แพ้พี่น้องครับ ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์เต๋าใบนี้เป็นเลขล่างเพิ่นนะครับเด่น0พี่น้องเพิ่นให้2หางเท่านั้นได้เด่น20กับ60นะครับ ถ้าลงมานี่ก็ตกกันเนาะ82กับ83นะครับอาจารย์เต๋า อันนี้เป็นบนชุดเต็มของแอดขานนะครับพี่น้องครับ98 08 18 38 97 07 17 37 96 06 16 36 94 35 14 49นะครับพี่น้องครับข้างบนชุดเต็ม แอดขัน ตามมาโดยแนวทางของอาจารย์สามารถนะครับพี่น้องครับ1กรกฎาคม172 461นะครับ3ตัว2หางเนาะ2ตัวชุดทอง41 61 64 12 71และ72พี่น้องผมสายรูดสายวิ่ง1กับ7เด้อนะครับอาจารย์สามารถ72 73งวดสิมานี่งวดนี้ก็น่าจะมาแรงนะครับพี่น้อง รวมทั้ง728นำเนาะนะครับ แนวทางของสาริกาดงพี่น้องครับผู้เพิ่นแบ่งปันมาเพิ่นใส่ซื้อว่าจังซี่ นะครับงวดที่ผ่านมา31เด้อ เอางวดนี้วิ่งรูด1และ9นะครับ3ตัว911และก็019นะครับ2ตัวนี้61 2111 01 09กับ19นะครับพี่น้องเพิ่นขีดเส้นใต้ที่2111กับ19เด้อ สาลิกาดงนะครับ ใบนี้ยาโมออกศึกพี่น้องครับ มี1มี2มี6มี0นะครับ ตามมาด้วยกระดานดำของอาจารย์แอดตีหน่อยนะครับสำหรับงวดนี้1กรกฎาคมเด่น3กับ4นะครับเด่น3นี่ก็31 32 36 37 38 39นะครับ เด่น4นี่ก็40 41 42 47 48 49พี่น้องครับกระดานดำของอาจารย์แอดตีน้อยพี่น้องผม ใบนี้แนวทางของหนุ่มเมืองศรีนะครับพี่น้องครับ276 976 375 378 178 475นะครับ3ตัว2ตัวนี้7375 78 76แล้วก็45นำนะครับหนุ่มเมืองศรี แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้ดังเม็ดทรายนะครับงวดที่ผ่านมานี่31มาตรงๆเด้อ มี40พร้อมเนาะนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ได้ งวดนี้กันนี่ละนะครับพี่น้องครับ78 68 58 48 38 79 69 59 49 39 70 60 50 40 30 71 61 51 41 31 72 62 52 42และ32นะครับดังเม็ดทราย แนวทางของอาจารย์แอดจิมผ้ารวยนะครับพี่น้องครับ475 259 596 247และก็960นะครับนี่คือ3ตัวเพิ่นหาห่างเนาะ2ตัวนี้น้ำกันทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเด้อนะครับ70 95 29 64แล้วก็69นะครับแอดจิมผ้ารวยนะครับ นี่อีกใบหนึ่งของอาจารย์แอดจิมนะครับใบนี้เป็นสายด่วนเพิ่น596 96กับ29เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของเซียนลุนนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เนี่ยใบนี้มี04เนาะ เอางวดนี้1กรกฎาคมนะครับพี่น้องครับเด่นบนนี่3กับ4นะครับ หลัก10บนนี่9กับ0พี่น้องเพิ่นจับให้93 94 03 04กัน59ก็50เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของ เซียนรุ่นนะครับพี่น้องครับ อันนี้ของเสือคิม ชากังราวนะครับ73 83 93 74 84 94 75 85 95นะครับเพิ่นว่า2ตัวล่างจับจากสูตรว่าซั่น นะครับเสือคิมชากังราวพี่น้อง แนวทางชุด ขอกอดฝันนะครับเข้าชุดพี่น้องครับ18 28 58 19 29 59 10 20แล้วก็50นะครับพี่น้องครับสำหรับใบนี้เนาะ ใบนี้เป็น3ตัวทั้งเบิด27ชุดนะครับเอาพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของเพิ่นก็แคปไว้เด้อพี่น้องครับ ขอกอดฝันนะครับ พาพี่น้องมาที่แนวทางของคนวงในนะครับเลขคนวงในนี่แหละงวดที่ผ่านมาเพิ่นรูด3 3 1มาตรงๆงวดนี้1กรกฎาคม67เพิ่นว่ารูด2ว่าซั่นพี่น้องนะครับ29 29 2เทื่อเนาะนะครับ28 27 26 25 24 23 21 20นะครับยัง22นะครับเพิ่นข้าม22แต่ว่าเพิ่นเฮ็ด29 2เทื่อเนาะ นะครับข้อมูลแนวทางของ คนวงในนะครับ โอ้ที่แดงซ่อมแล้วพี่น้อง งวดที่ผ่านมาที่แดงก็ได้ท่วงอยู่นะครับ เพิ่นเฮ็ด3 1 2เทื่องวดที่ผ่านมานี่ งวดนี้เพิ่นเฮ็ด29 2เทื่อพี่น้องครับเอาละนะครับแสดงว่าเพิ่นให้เน้น29ด้วยนี่29นี่มีนัยสำคัญพี่น้องนะครับทราบเบิ่งจากงวดที่ผ่านมาเด้ เอาจวดพี่น้องผมนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดพลายแก้ว นะครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของเพิ่น4ตัว9078นะครับ3ตัว078 907 908 978นะครับ2ตัวนี้78 07 08 4262กับ64นะครับแอดพลายแก้วพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์ติกเด้อนะครับใบนี้1กรกฎาคม67วิ่งรวด2นะครับเอาวิ่ง2เนาะนะครับ529 526 520 2992 2662 2002อัดดักๆเลย2992ก็หา29นะครับ วังหันของคนวงในก็เพิ่นก็เขียน29 2เทื่อเลยพี่น้อง เอาบ่แม่นสิคืออยู่ติคือจังใด นี่แม่พี่น้อง292เถื่อเลยนี่ของคนวงในนี่ นะครับพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์สาครนะครับสำหรับงวดนี้วิ่ง1และ6นะครับ16 18 19 69 68 98นะครับ3ตัว618 718 916 716 361และ318เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สาคร พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของแอดวีคณิตคิดรวยอันนี้ก็2งวดต่อเนื่องนะครับต้องตรงพร้อมไหม31นะครับต้องตรง42ต้องตรงนะครับเอางวดนี้1กรกฎาคม เด่นเพิ่นให้3กับ4เด้อนะครับเพิ่นจับคู่34 36 37 39 44 46 47 49นะครับแอดวีคณิตคิดรวย ตามมาด้วยเทพท่านใจนะครับใบนี้พี่น้องครับ เด่น6กับ9นะครับ61 65 68 70 78 79 90 91 98นะครับ3ตัว728 672 679และ649นะครับ เทพทันใจ แนวทางของแอดสินโคราชนะครับพี่น้องครับ วิ่ง2และ4นะครับ3ตัว627 246 647นะครับ2ตัวนี้26 27 46 47แอดสินโคราช แนวทางของแอดเทพพี่น้องนะครับ905 915 3ตัว2หางนะครับ2ตัวนี้05 15 95 90 91กับ25นะครับแอดเทพนะครับ ทิดแดงภาพพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปีชานะครับพี่น้องครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นแตก3ตัว045ครบทั้ง3ตัวเด้อ2ตัวเพิ่นนี่04ตรงๆนะครับพี่น้องครับงวดนี้ที่เพิ่นให้มา1กรกฎาคมวิ่งรูด5นะครับ3ตัว951 854 751 791และก็851นะครับนี่คือ3ตัวเพิ่นหาหางเนาะ2ตัวนะครับพี่น้องครับ54 51 79 95 91 81 71 58และ75นะครับอาจารย์แอดปรีชาพี่น้องครับ ที่แดงเอาสู่พี่น้องเบิ่งผ่านไปนะก็เป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ